สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเข้าสวนลำไยอีกเช่นเดิมนะครับ เพราะว่า สวนหลังบ้านนะครับ ก็คือรดน้ำไปแล้วนะครับรดน้ำไปแล้วหลังจากที่ เรา เห็นยอดดอกนะครับ เห็นยอดดอกเขาชัดเจนแล้วนะครับ เราก็เริ่มให้น้ำเขาเลยนะครับ ผมให้สวนบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาอีก สวนหนึ่งก็คือสวนอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับ อ่า เราก็ จะ มาดูว่า อ่า ลำไยของเราเนี่ย ยอดดอกเขาได้ประมาณไหนแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้น้ำหรือยังนะครับ เราก็ไปดูกันเลยครับ ผม อ่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอีกสวนหนึ่งนะครับ มาอีกสวนหนึ่ง สวนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เราก็มาตรวจสอบลำไยเราก่อนนะครับ ว่า ตาดอกหรือช่อดอกของเราเนี่ย ยาวหรือยังชัดเจนหรือยังว่าเป็นยอดดอกหรือตาดอกนะครับ ก็ อ่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็สวยครับ ยอดดอกสวย มอง มองดูแล้วชัดเจนนะครับ ชัดเจนว่าเป็นช่อดอกนะครับ ว่าเป็นช่อดอกแล้วนะครับ อ่า ก็คือสวยเลยครับ สวยเลย ไม่ต่างจากสวนบ้านเลยครับ อ่า ไม่ต่างจากสวนบ้านก็ชัดเจนครับ ชัดเจน อ่า ผมก็ปรึกษากับพ่อแล้วนะครับว่า อ่า ยอดดอกหรือตาดอกของเราเนี่ย สวนเนี้ยชัดเจนแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วว่า อ่า คงจะไม่เป็นยอดนะครับ ถ้าเราให้น้ำคงจะไม่เป็นยอดใบนะครับ ก็คือถ้าเราให้น้ำก็คือจะเป็นยอดดอกบำรุงดอก อ่า นี่ครับว่าประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนนี้พร้อมแล้วครับ อ่า ก็จะมีแกม แกมใบด้วยนะครับ แกมใบก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องพ่นอะไรของเขาแล้วนะครับ ไม่ต้องพ่นหยุดยอดหยุดอะไรแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ตอนนี้ก็คือให้น้ำนะครับ เร่งให้น้ำนะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอ อ่า เพื่ออะไร เพื่อที่เขาจะเอาไปบำรุงช่อดอก ครับผม เอาไปบำรุงช่อดอก พร้อมที่จะบานนะครับ พร้อมที่จะบาน แล้วก็ อ่า ให้ดอกเขาแข็งแรงนะครับ อ่า ถ้าช่วงนี้ก็ถ้า ถ้า ลูกสวนท่านใดนะครับ จะใส่ปุ๋ยไปด้วยก็ได้นะครับ ใส่ปุ๋ยบำรุงไปด้วยก็ได้ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำบำรุงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ น้ำกับปุ๋ยไปบำรุงช่อดอกของเขานะครับ แต่ตอนนี้สวนผมก็คือเป็นการรดน้ำครั้งแรกนะครับ เป็นการรดน้ำครั้งแรกหลังจากที่เรา งดน้ำเขานะครับ ช่วงที่เขา เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นยอดดอกหรือตาดอกนะครับ เรางดน้ำเขาอันนี้ เป็นการให้น้ำครั้งแรกนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่สำหรับสวนอื่นหรือว่า เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมก็ถ้าจะใส่ปุ๋ยด้วยก็ใส่ได้ครับ ใส่ได้นี่ ครับผมสวยเลยครับ ก็จะมี ใบแซมก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปเลย ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ ปล่อยผ่านไปเลย ครับผม สวยนะครับ สวยมากครับ สวย ครับผม ยอดดอกนะครับ ยอดดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยอดดอกร้อยเปอร์เซ็นต์ลดน้ำได้เลยนะครับ เร่งน้ำให้เขาได้เลยนะครับลำไยนะครับลำไยเป็น พืชที่ชอบน้ำนะครับ พืชที่ชอบน้ำ เราจะไม่ให้น้ำเขา ช่วงที่เรา พ่น เปิดตาดอกแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าช่วงที่ เปิดตาดอกนั้น เราจะไม่ให้น้ำเขาเลยนะครับ เพราะว่ากลัวเขาได้กินน้ำนะครับ กลัวเขาได้กินน้ำแล้วเขาจะกลายเป็นยอดนะครับ ยอดใบก็คือเราจะเสียหายไปปีนั้นเลยนะครับ ก็คือ ให้งดน้ำเขาช่วงนั้นนะครับ ช่วงที่เปิดตาดอก ถ้าเห็นยอดดอกลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้หรือสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือ รู้ละว่าเป็นยอดดอกร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เริ่มให้น้ำเลยนะครับ นี่ให้น้ำเลย ต้นนี้สวยมากครับ ต้นนี้สวยมาก ช่อดอกใหญ่ยาว ครับผมสมบูรณ์มากนะครับ อ่าช่วงนี้ก็จะมีแมลงนะครับ มีบุ้งนะครับ มีบุ้ง บุ้งที่เขามาชักใยนะครับ ชักใยใส่ช่อดอกของเรานะครับ คือการดึงรั้ง ดึงรั้งช่อดอกให้ติดกันนะครับ แล้วก็เขาเป็นตัวหนอนเขาก็จะแฝงอยู่ด้านในนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการป้องกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หนอนมารบกวนช่อดอกก็สามารถพ่นยาได้นะครับพ่นยาได้ แต่ส่วนของผมนี่สังเกตดูแล้วก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีตัวหนอนที่มาทำลายยอดดอกนะครับ ผมก็เลยยังไม่พ่น ก็คือให้น้ำก่อนนะครับ ให้น้ำเสร็จหมด อ่าครบ หมดทั้งสวนแล้วผมถึงจะมาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับพ่นยาฆ่าแมลง แต่ผมสังเกตดูก็ยังไม่มีตัวหนอนหรือว่าตัวบ้งนะครับมาชักใยนะครับมาชักใย ก็คือมาชักใยให้ช่อดอกเราติดติดกันนะครับ ติดติดกัน ก็สาม นี่ครับ สวยเลยครับ นี่สวยเลย ครับผม ผมรดน้ำเสร็จนะครับรดน้ำเสร็จผมถึงจะพ่นนะครับผมถึงจะพ่นยาฆ่าแมลง ครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกนะครับก็ สามารถให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยแล้วก็ ให้ปุ๋ยแล้วก็พ่นยาฆ่าแมลงได้เลยนะครับป้องกันไว้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้ช่อดอกของเราเสียหายนะครับ โอเคสวยๆเลยครับ สวยๆเลย นี่ครับผม เน้นนะครับเน้นนะครับเน้น ลำไยเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับเขาจะขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดน้ำ ก็คือ ดอกจะร่วงนะครับดอกจะร่วง ดอกจะร่วง เน้นนะครับเน้นน้ำตลอดให้น้ำสม่ำเสมอนะครับอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าสิบวันครั้งหนึ่งแต่ส่วนของผมนี่อ่าสิบวันครั้งหนึ่งนะครับสิบวันนี่ผมจะนับไปเลยนะครับลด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 ไป อ่า ลดไปจนเสร็จนะครับแล้วก็เสร็จจนหมดทุกต้นแล้วก็นับไปอีกสิบวันนะครับสิบวันก็ถึงจะมาลดใหม่นะครับลดใหม่ ลดให้สม่ำเสมอนะครับ ลดให้ชุ่มนะครับลดให้ชุ่มครับผม อ่า ก็สวยนะครับสวย สวยมากครับครับผม ชัดเจนทุกต้นนะครับชัดเจนทุกต้นแล้วนะครับก็จะมีแซมใบด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกครับแซมใบก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับ อ่า ถ้าเราไปทำอะไรตอนนี้ไปพ่นยาตัวอื่นหรือ อ่าสูตรอื่น อ่าที่มันเกี่ยวกับใบอ่อนนะครับมันจะทำให้ยอดดอกเราเสียหายนะครับก็คือปล่อยไปเลย เปอร์เซ็นต์เขาน้อยนะครับเปอร์เซ็นต์เขาน้อยกว่าที่เขาดอกนะครับ เปอร์เซ็นต์เขาน้อยกว่าที่เขาดอก อ่าส่วนอ่าส่วนผมนะครับก็จะเก็บ อ่า หลังที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับผมจะเก็บให้เรียบร้อยเลยสังเกตดูนะครับสังเกตดูสวนผมจะไม่รกเลยนะครับจะไม่รกจะไม่มีหญ้าเลยนะครับจะไม่มีหญ้าเลยนี่ผม หมุน สามร้อยหกสิบเลยนะครับ อ่า สะอาดนะครับ สะอาด ส่วนที่ผมเอามาใส่ตรงโคนเนี่ยครับ เพราะว่า ช่วง สองสาม ปีนี้แล้งมากนะครับ แล้งมากเราก็ นำใบที่เราตัดแต่งกิ่งลงไปหลังที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ ผมจะเอามาถมไว้ที่โคลนนะครับ เวลาผมรดน้ำก็ผมจะลดเลย ลดให้ทั่วเลยนะครับ บริเวณทั่วเลยนะครับ เขาก็จะชุ่มนะครับ ช่วย ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ สูตรนี้ช่วยได้เยอะครับ หลังจากที่เราตัดติ่งแก่งแต่งกิ่งทิ้งไปนะครับ เราก็เอาเผาทิ้งเฉยๆนะครับ เผาทิ้งเฉยๆ เราก็ปรับเปลี่ยนไปตาม ความแล้งนะครับ ตามสภาพอากาศนะครับ เราก็เก็บมาใส่ตรงโคนนะครับ เวลาเราลดน้ำเราก็ลด ให้ชุ่มเลยนะครับ เขาก็จะเก็บ ความชุ่มชื้นไว้นะครับ ได้นานนะครับ นี่ ต้นนี้ก็จะมีแซมใบอ่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ คลิปของกินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เข้าสวนลำไยเช่นเดิมนะครับ มาดูตาดอกนะครับ ว่า สวยไม่สวยนะครับ พร้อมรดน้ำหรือยังนะครับ ก็ชัดเจนครับ รดน้ำได้เลยนะครับ รดน้ำได้เลย รดน้ำได้เลยสวยครับผม สวย ต้นไหนที่ต้นไหนที่เขาดกปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เขาไม่เขาไม่ดอกเขาไม่ดกก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาปล่อยเขาเราไม่ต้องไปทำอะไรเขาก็ให้เขาพักสักหนึ่งปีนะครับ ปีนี้ถ้าเขาถ้าเขาไม่อ่า ออกดอกให้เราเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเขา แล้วก็ปล่อยให้เขาพักไปเลยนะครับ ปีหน้า ปีนี้เขาพัก ปีหน้าเขาก็ให้ผลผลิตเรานะครับ ครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมของกินแซบกับลูกเกษตรนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ